สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้ากับเราคนไกลบ้านนะคะ วันนี้แวะมาทักทายกันนิดนึงนะคะ แวะมาทักทายกันก่อน วันนี้ไม่สามารถเดินออกไปนอกบ้านได้นะคะ ยามเช้าๆนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ ลมแรงนะคะ ลมแรงนะคะ มองเห็นคลื่นทะเลไกลๆนะคะ อยู่ไกลนู่นนะคะ คลื่นนะคะ คลื่น ลมแรงนะคะ คลื่นทะเลก็ ถือว่า ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะ ละลายเกล็ดน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ ดูธงชาติ Sweden ก็ปลิวว่อนเลยนะคะ บรรยากาศหน้าหนาวนะคะ ที่เราไม่ชอบเลย วิถีชีวิตเงียบเหงาแล้วก็ยังจะมาเจอบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ เหนื่อยล้ามากเลยนะคะ จะส่งท้ายปีเก่ากันแล้วค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมแล้วนะคะ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วิถีชีวิตเราไกลบ้านก็เหมือนเดิมนะคะ ตื่นเช้ามาทำกับข้าวกับปลาเตรียมตัวไปทำงานนะคะ เลิกงานก็กลับบ้านมาก็ อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาก็นอนนะคะ มันเป็นวิถีชีวิตแบบนี้ค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ของการใช้ชีวิตอยู่ใน Sweden นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปคบหาสมาคมกับใครมากมาย เพราะว่า ต่างคนต่างใช้ชีวิตค่ะ ยิ่งมามีสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ปีสองปีแล้วนะคะ มีสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ ต่างคนก็ยิ่งต่าง ต้อง ระวังนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนอื่นและตัวเองและคนในครอบครัวนะคะ ก็ไม่ ไป ไหนกันนะคะ นอกจากที่บ้านกับที่ทำงานแล้วก็ต้องอยู่ กันเงียบๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ โครงการที่จะกลับบ้านก็ยังไม่มีนะคะ ทั้งที่ใจก็อยากกลับนะคะ แต่ว่า การเดินทางก็ลำบากที่สุดแล้วค่ะ ลำบากไม่รู้จะไปขึ้นเครื่องบินที่ไหน ไม่รู้จะต้องขึ้นเครื่องบินกี่ต่อ ไม่รู้จะต้องไปตรวจสุขภาพอะไรมากมายหลายขั้นตอนนะคะ มันก็ยิ่งจะทำให้เราลำบากขึ้นนะคะ บางทีคนทางบ้านก็คิดนะคะว่า ทำไมไม่กลับบ้าน ทำไมไม่กลับบ้านคะ ตอนนี้นะคะ เราต้องเป็นคนที่เห็นแก่ตัวก่อนนะคะ เอาตัวเองให้รอดก่อนนะคะ เพราะไม่มีใครรู้นะคะว่าเราลำบากขนาดไหนนะคะ ทำใจให้สู้แล้วอยู่แบบนี้ไปก่อนค่ะ เมื่อไหร่ได้ไปก็เมื่อนั้นแหละนะคะ ไปตาม วิถีชีวิตที่เราจะเจอค่ะ ตั้งสตินะคะ ตั้งสติและตั้งใจให้ ให้ตัวเอง มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้กับ สิ่งต่างๆและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาในปีหน้าต่อๆไปนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดประตูบ้านไปนะคะ ว่าจะสามารถยืน ข้างนอกได้ไหมคะ ขณะที่ลมแรงๆอากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไปฟังเสียงลมข้างนอกกันนะคะ โอ้ พามาฟังเสียงลมเสียงทะเลนะคะ คือดังมากเลยนะคะ อุ้ยหนาวมากเลยนะคะ หนาวมากลมแรงมากเลยนะคะ หนาว ลองออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ไหว ยืน ยืนได้ไม่ถึงนาทีนะคะ ต้องวิ่งเข้าบ้านแล้วค่ะ ไปดูนะคะว่า อุณหภูมิอยู่ที่กี่องศานะคะ คือหนาวลมแรงแล้วหนาวมากนะคะ ฝั่งทะเลนะคะ อุณหภูมิหนึ่งองศานะคะ ไม่ติดลบนะคะ หลังบ้านก็ ไม่มีลมนะคะ เพราะว่ามีแต่ลมหน้าท้องทะเลเท่านั้นบ้านกั้นไว้นะคะ ต้นไม้ก็ไม่ได้ สั่นแรงเท่าไหร่นะคะ ได้แต่ส่อง ถ่ายคลิปอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าออกไปไม่ได้แล้วค่ะ รู้สึกว่าหนาวนะคะ เดี๋ยวก็ต้องจะ จะต้องทำกับข้าวเตรียมตัวออกไปทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บันทึกไว้ในความทรงจำเรานะคะ ความทรงจำวิถีชีวิตที่ Sweden นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้เดือนนี้ปีนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ